เรื่องทำไปเพราะความรัก หมีโคอาล่าเจอลูกนกถูกทิ้งหมีจึงเอาลูกนกมาดูแล และเป็นพ่อให้ลูกนก เมื่อถึงเวลาลูกนกต้องฝึกบินลูกนกถามหมีพ่อจ๋าหนูจะบินได้อย่างไร หมีบอกไปว่า เดี๋ยวพ่อบินให้ดู หมีกระโดดจากยอดไม้แล้วกระพือปีกเร็วๆ เพื่อให้ลอยขึ้นแต่ทุกครั้งหมีก็จะหล่นลงพื้นด้วยความหนักของตัว หมีทำแบบนี้ทุกวันให้ลูกนกดูแล้วก็บอกลูกนกให้กระพือปีกแรงๆตาม พ่อไม่เห็นบินได้เลยลูกนกถาม พ่อตัวอ้วนไงแต่ลูกนกได้นะลองดูสิ หมีบอกลูกนก พ่อเธอไม่มีทางบินได้หรอกเพราะพ่อเธอไม่ใช่นกต้นไม้กระซิบบอกลูกนกถ้าพ่อบินไม่ได้พ่อจะทำอย่างนั้นทุกวันทำไมลูกนกถามต้นไม้ วันไหนเธอมีคนที่เธอรักสุดหัวใจเธอจะเข้าใจเองต้นไม้ไม่ตอบ ลูกนกมองหมีที่ตัวเต็มไปด้วยแผลแล้วถามว่าพ่อบินไม่ได้พ่อจะพยายามบินทำไม หมียิ้มแล้วลูบหัวลูกนกเบาๆพร้อมบอกว่าการพยายามทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก มันไม่มีขีดจำกัดหรอกมันทำได้ทุกอย่าง พ่ออยากให้หนูบินได้ เพื่อที่สักวันหนูโตขึ้นจะได้บินออกไปดูโลกกว้าง บินออกไปเห็นอะไรใหม่ๆบินออกไปหากินและก็เจอคนดีๆที่พร้อมจะเคียงข้างหนู พ่อรักหนูนะ ลูกนกไม่ตอบอะไร ปล่อยตัวลงไป กระพือปีกให้แรงแล้วก็บินออกไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่มีเพียงหมีที่มองจากต้นไม้ต้นนั้นด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขและน้ำตาจากความใจหาย เขาไม่รู้หรอกว่าลูกนกจะบินไปไหนเขาไม่รู้หรอกว่าลูกนกจะบินไปหาใคร แต่เขารู้ว่าลูกนกบินได้แล้วเขาก็สุขใจ ตะวันกำลังลับลาหมีนั่งเช็ดแผลตัวเองพร้อมนั่งมองเงาฝูงนก ที่บินตรงขอบฟ้าแล้วหวังว่าจะมีลูกที่เขารักบินอยู่ในนั้น ก็หลับตาไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ก็สุขใจ ไม่ทันได้หลับสนิทก็มีอะไรแผ่นใหญ่ๆมาห่มไว้ หมีลืมตา เห็นลูกนกกำลังบินคาบใบไม้มาห่มให้ พร้อมกับอาหารและหญ้าสมุนไพรไว้ให้ใส่แผล ลูกนกบินลงบนไหล่หมีอย่างเบาๆแล้วกระซิบที่หูไปว่าหนูรักพ่อนะ เครดิตขอบพระคุณบทความดีๆเสกสรรศรีจำรัส